ที่เด็ดค่ะ ปูแดงเนาะค่ะ กะปูแดง สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่าเนาะจ้า มาจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้เนาะค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องคะ แกงหน่อไม้ไร่พี่น้อง มีแต่ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ ใส่เล็กได้กะปูแดงมาใส่นำค่ะ กะปูแดงกะปูภูเขาเนาะค่ะ ป๊าดโตพี่น้องคะ แกงหน่อไม้สดฮ้อนๆเนาะจ้ะ มื้อนี้แกงค่ำเนาะค่ะ เล็กมาค่ำ เล็กเลยบ่ได้แกงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ มาจ้ะ กินข้าวแลงนำกันค่ะ แซ่บๆกับเล็กค่ะ หน่อไม้อ่อนคักจ้ะ ใส่ผักคะหอมๆค่ะ ผักคะ ผักคะหรือว่าชะอมนะคะ ที่เด็ดค่ะ ปูแดงเนาะค่ะ กะปูแดงเป็นกะปูภูเขาค่ะพี่น้อง มันมันค่ะ ยามนี้ เนื้อหวานหวานจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เห็ดบดนำเด้อจ้ะ เห็ดบดอ่อน แกงหน่อไม้เนาะค่ะ สดฮ้อนๆ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้าอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ หน่อไม้กำลังแตกแหนงอ่อนๆค่ะ มันปูค่ะ ผักคะแตกยอดอ่อนๆเนาะจ้ะ จับหลูดเลยจ้ะ หน่อไม้ช่วงนี้กำลังเริ่มหายากเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหน่อไม้สดเนาะค่ะ ดึงหูออกก็บ่อยากออกจ้ะ มันปูค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งโอ้ยอ่อนซ้อน แพงแล้วจ้ะพี่น้องคะกะปูอันนี้เนาะค่ะ หายาก แพงอยู่เด้อจ้ะ แม่นกิโลละ200-300พุ่นเนาะค่ะ เนื้อหวานหวาน สดร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยคัก กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ซดลวดเนาะค่ะ หิวข้าวแฮงค่ะ กับได้แกงหน่อไม้แนวมักนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ยอดบักอึค่ะ อ่องเพิ่นบ่แข็งเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า กะปูนี่ อ่อนๆ ค่ะ เนื้อก็หลายๆ สมเพิ่นราคาแพงอยู่เนาะค่ะ ถ้วยบักใหญ่ค่ะพี่น้อง กินหมดผู้เดียวเนาะค่ะ จักแซ่บบ่แซ่บเนาะจ้ะ มันทุกตัวค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห อยากกินแต่โดนแล้วนะคะ ฝากน้องสาวซื้อเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ใส่กะปูแดงเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ถ้วยบักใหญ่หนึ่งค่ะ กินผู้เดียวจนหมดค่ะพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะ โอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮากินยามใดแซ่บยามนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า จ้า เล็กก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คลิปนี้อาจจะกินสดลวดแหน่เนาะค่ะ หิวข้าวค่ะพี่น้อง แซ่บพร้อมเนาะค่ะ อู้ ของมักกันเลยล่ะค่ะมื้อนี้ จ้า ผู้ใดมักคลิปนี้เล็กก็ฝากคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าพาจ๊วดแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ